สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้พี่ก็มีเว็บขุดเหรียญตอนมาฝากเพื่อนๆนะคะเพิ่งเปิดออนไลน์ได้1วันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง meetung ด้วยนะครับก็มีอีกหลายเว็บเคลมเหรียญฟรีนะครับเว็บขุดเว็บจากแอปได้ทำ playlist นะไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกดูได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตการถอนนะครับเว็บขุดฟรีถอนแล้วจ่ายจริงนะครับเคลมฟรีอะไรมีให้เพื่อนๆได้เลือกดูนะครับไปดูกันที่หน้าช่องได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เว็บกันก่อนละกันนะครับก็ เว็บนี้นะครับเพิ่งเปิดออนไลน์ได้1วันนะครับเป็นเว็บ ขุดตอนนะครับเป็นการขุดบนคลาวด์นะครับ สายฟรีถอนได้นะครับสายลงทุนก็ถอนได้นะครับเดี๋ยวเรา ไปดูแผนนะครับแผนของเขานะครับก็ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่15 TRX นะครับ นี่อัตรารายได้ต่อวันก็นี่ 3.2 ตอนนะครับเป็นเวลา7วันเนาะกำไรรวมนะครับเขาก็คิดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับบวกกับเปอร์เซ็นต์พันธมิตรอีก 4% นะครับ เราก็จะได้อาทิตย์7วันเราจะได้เท่านี้นะครับ22 ตอนประมาณนี้เนาะ ผู้ใช้ 2,000 คนแล้วนะครับผู้ใช้ 2,000 แล้วนะเงินฝากก็จำนวนเท่านี้นะครับการชำระ เงินที่ชำระไปแล้วนะครับก็นี่ตามนี้นะครับเปิดออนไลน์1วันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นคำถามนะครับที่พบบ่อยเนาะ ก็ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาอ่านรายละเอียดกันได้นะ ตรงนี้นะครับก็จำนวนเงินขั้นต่ำในการถอนก็คือตรงนี้ นะครับขั้นต่ำคือ10 TRX นะครับค่าธรรมเนียมธุรกรรมเนี่ยคือ2 TRX นะครับ จำนวนอัปเดตนะครับอัปเกรดขั้นต่ำคือ15 TRX นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปสมัครกันเลยนะครับก็กดที่เริ่มขุดตรงนี้ได้เลยนะ โอเควิธีสมัครนะครับ ป้อนที่อยู่ของตอนนะพี่ก็จะใช้ Faucet Pay นะครับ พี่จะใช้เป็น Faucet Pay นะ เราก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าที่เงินฝากตรงนี้เลยนะครับ กระเป๋าอื่นที่รองรับเหรียญเนี่ยกระเป๋าอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะแต่ พี่ถนัด Faucet Pay มากกว่าเนาะ โอเคนะครับคัดลอกแล้วก็เอามาวางนะครับ รหัสผ่านนะครับขั้นต่ำ4ตัวเนาะ กดที่เริ่มได้เลยนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังขุดเนาะเดี๋ยวพี่บันทึกไว้ก่อน เดี๋ยวพี่บันทึกไว้ โอเคนะครับ ก็ลิงก์แนะนำนะครับ ลิงก์แนะนำอยู่ตรงนี้ คัดลอกไปเลยนะครับ คัดลอกไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้สมัครผ่านลิงก์ของเราเนาะ ก่อนที่เพื่อนจะทำการถอนเนาะเมื่อยอดถึงแล้วนะครับ ก็ ต้องไปยืนยันอีเมลกันก่อนนี่นะครับ ตัวหนังสือสีแดงตรงนี้เนาะเพื่อให้ทำการถอนได้นะครับ ก็เรามาดูแผนเลื่อนลงมานะครับ ก็ อันนี้คือสายฟรีนะครับ สายฟรีนะครับ ขุดฟรีเนี่ย7วันนะครับ ก็รายได้ขั้นต่ำนะครับ ก็ ต่อวันนะครับ ก็จะได้วันละ 1.42 นี่ครับ TRX นะครับ ก็ 7 วันน่าจะได้พอดีเนาะ เอาไปบวกลบคูณหารกันเอาเนาะ ทีนี้นะครับ เมื่อเดี๋ยวเราต้องไปป้อนอีเมลนะครับ ไปยืนยันอีเมลกันเนาะ เราเข้าไปที่การถอนตรงนี้นะคะ โอเคมาถอนขั้นต่ำนะที่10G 10 ตอนนะครับ 10 TRX นะ สูงสุดที่ 1,000 ตอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆถึงแล้วนะครับ ก็ กดยอดเงินที่จะถอนตรงนี้เนาะ กระเป๋าเราเนี่ยใส่อยู่แล้วนะครับ กดที่ยืนยันการถอน ทีนี้เนี่ยกดไปที่บัญชีก่อนเนาะ เราต้องไปยืนยันนะครับ เราต้องไปยืนยันบัญชีเนาะครับ ก็ตรงนี้นะ นี่ลบ เขาจะเป็นลบตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลบไปเลยนะ มันจะเป็นลิงก์กระเป๋าของเรา เราต้องไปใส่อีเมลกันก่อน มากรอกเสร็จแล้วก็อย่าลืมลบรหัสผ่าน ไปนะ โอเค เว้นว่างเอาไว้ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะก็คือมาเปลี่ยนตรงนี้นะ แล้วก็ยืนยันตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ย เราใส่อีเมลแล้วใช่ไหมครับ ก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันตรงนี้นะครับ โอเค กดบันทึกตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็ปล่อยขุดไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก1อาทิตย์นะครับ ก็มาอัปเดตกันถอนกันนะ สายฟรีนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันถอนกันนะ1วันเนี่ยมีการจ่ายเงินไปแล้วนะ10 ครั้งตรงนี้คือรายการล่าสุดนะ อันนี้เว็บเพิ่งเปิดมา1วันเองนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ก็ลองนะครับ มาร่วมทดสอบด้วยกันเนาะ ฝากอีกหนึ่งเว็บขุดเหรียญตอนนะครับ ก็ ไปสมัครแล้วก็ปล่อยขุดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เป็นการขุดแบบออฟไลน์เนาะ ไม่ต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ